รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Hidden Singer Thailand เสียงลับจับไมค์
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีทุกคนนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการที่ความเหมือนของเสียงจะทำให้คุณคว้าเงินรางวัล1 ล้านบาท และนี่คือ Hidden Singer Thailand
เสียงลับ
จับไมค์
Presented by BDMS แต่ลุ้นระทึกตั้งแต่แรกเลยครับผม
<laughs>
ลุ้นจนแทบจะกัดลิ้นตัวเอง
ถูกต้องครับ รายการนี้นะครับคือรายการที่จะพาคุณมาค้นหาเสียงลับของศิลปินระดับตำนานของเมืองไทยครับ โดยที่เราจะเชิญศิลปินต้นแบบมา 1 คนต่อสัปดาห์ครับ
ครับผมแล้วเรานะฮะก็จะค้นหาคนที่มีน้ำเสียงและวิธีการร้องเพลงนะครับเหมือนกับศิลปินต้นแบบมาอีก5คนแบบเป๊ะๆครับ
ถูกต้องครับ โดยจะให้กลุ่มแฟนคลับในสตูดิโอ 100 คนนะครับ แล้วก็ผู้ชมที่อยู่ทางบ้านเนี่ยร่วมทายว่าภายในตู้ลับตู้ไหนครับ คือศิลปินต้นแบบและตู้ไหนไม่ใช่ครับ
โดยถ้าเสียงลับที่เราเชิญมา5คนนะฮะใครเนี่ยที่เสียงเหมือนศิลปินต้นแบบเรามากที่สุดนะฮะก็จะเป็นผู้ชนะแล้วก็รับเงินรางวัลไปเลยตามคะแนนโหวตที่ได้ครับ
ถูกต้องครับ แต่ถ้าเสียงลับสามารถเอาชนะศิลปินต้นแบบได้นะครับ ก็รับเงินรางวัลไปเลย 50,000 บาท จากบริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน
ครับผมและผู้ชนะประจำสัปดาห์นะฮะที่จะได้สิทธิ์ขึ้นคอนเสิร์ตใหญ่เหมือนกันนะเพื่อชิงเงินรางวัล1
ครับ
ล้านบาทครับจากสายการบินบางกอกแอร์เวย์
อย่างที่บอกครับว่าผู้ชม100 คนในสตูดิโอตรงนี้เนี่ยนะครับ จะต้องเป็นคนโหวตหาผู้ชนะ
ครับ
ต้องเป็นคนที่รู้จักเสียงของเสียงลับของเราเนี่ยเป็นอย่างดีมาโหวตต้อนรับแฟนคลับทุกคนเลยครับ
อ่ะผมว่าตอนนี้พักก่อน
ครับ
เรามารู้จักศิลปินต้นแบบของเราวันนี้เลยดีกว่า
ครับผม
ภายนอกของเขาเนี่ยดูอบอุ่นหน้ากอดหน้าฟัดหน้าเหวี่ยง
ครับ
พอภายในปุ๊บดูหน้าค้นหาเหมือนดูภายนอกแล้วพอไปค้นหาภายในเหมือนเป็นคนละคนกันครับผม
และที่สำคัญครับคือเป็นความท้าทายของรายการเรามากๆครับ
ครับผม ฮะ
เพราะว่าเขาคือคนที่มีน้ำเสียงทรงพลังมาก
แน่นอน
จนถึงขั้นที่เราออดิชั่นคนที่เป็นเสียงคล้ายเขาเนี่ยยากมากๆครับ
ไม่งั้นผมว่าต้อนรับเขาเลยดีกว่า เจ้าของเสียงทรงพลังนะคุณเบนชลาทิศ
แค่เพียงได้เสียเวลาได้ยื้อเวลาเพื่อให้เธ ไม่จากไปไหน จะให้ฉันทำอะไร ฉันก็จะยอมทั้งนั้น แค่เพียงให้เธอคืนมาได้ยื้อเวลาสักนาที
ศิลปินเดโวที่ร้อนแรงเลิศเชิดและมีสีสันแห่งยุคสมัยเบน ชลาทิศ ด้วยน้ำเสียงที่เปี่ยมไปด้วยพลังการถ่ายทอดอารมณ์เพลงที่บาดลึกจนสามารถสะกดคนฟังได้ทั้งประเทศ ตลอดระยะเวลาบนเส้นทางสายดนตรีถูกการันตีความสำเร็จด้วยเพลงฮิตมากมาย และยังตอกย้ำความสำเร็จด้วยคอนเสิร์ต Born to be Ben ที่ได้กลายเป็นอีกหนึ่งสุดยอดคอนเสิร์ตแห่งปีที่อยู่ในใจแฟนเพลง และนี่คือน้ำเสียงคุณภาพระดับแถวหน้าของวงการเพลงไทย เบน ชลาทิศ
สวัสดีครับพี่เบนครับ คนนี้ครับเป็นศิลปินที่มีอัลบั้มเพลงของตัวเองอัลบั้มเดียว
ฮะ
หนึ่งอัลบั้มเท่านั้นครับแต่ว่าความโด่งดังเนี่ยต่อเนื่องแล้วก็ดังขึ้นเรื่อยๆมาตลอด 12 ปีนะครับเคยมีคอนเสิร์ตใหญ่ครั้งหนึ่งที่ Impact Arena บัตรนี้ขายหมดเกลี้ยงนะครับทำได้ยังไงเดี๋ยววันนี้เราจะมาหาคำตอบกันนะครับเริ่มตั้งแต่เข้าวงการเลยพี่เบนครับ
ครับ
เข้ามาเป็นนักร้องได้ยังไงครับ
เข้ามาเป็นนักร้อง มาจากจับพลัดจับผลูครับยุคนั้นยังไม่มีแบบการประกวดนักร้องเหมือนปัจจุบันนี้นะครับแล้วก็
จับยังไงครับ ครับผม
เราก็เป็นเด็กนักเรียนดุริยางคศิลป์ที่มหิดลแล้วก็เลยอยากจะ
ครับ
มีอัลบั้มเป็นของตัวเองอยากจะทำเพลงกันเองก็รวมกลุ่มกันในนามโมโนโทนกรุ๊ปแล้วเพลงมันติดอันดับหนึ่ง
โอ้โห
ครับแล้วก็เลยเป็นเริ่มเป็นที่มาที่ไปพี่บอยได้ยินเสียงของผม
ครับ
ก็เลยชวนเข้ามาร่วมงานกัน
นี่อย่างนี้
ครับ
นะก็ถือว่าจับพลัดจับผลูเข้ามาแต่ผมถามแขกรับเชิญมาดีกว่าที่เขาบอกว่าสนิทสนิทสนิทมากสนิทกันตั้งแต่เมื่อไหร่ผมว่าเดี๋ยวให้บอกตามช่วงอายุคุณเบนดีกว่า
นี่เอง วันนี้เดี๋ยวผมมีภาพแต่ละช่วงชีวิตของคุณเบนชลาทิศมาให้ดูแล้วถ้าเกิดใครคุ้นๆว่าเจอเขาช่วงไหนเนี่ยยกมือได้เลยนะฮะขอภาพหน่อยฮะ
มา ภาพแรก
ไว้ตายแล้วไปเอามาจากไหนอะ
นะครับอ่ะดูช่วงชีวิตต่อไปครับ
ไว้ตายแล้ว
อันนี้คน ไอ้ตัวกลางว่าคนกลางป่ะฮะ
ไม่ใช่นั่นหมาครับผมคือไอ้ตัวใหญ่ครับ
ไม่มีใคร
แล้วคนตัวเล็กนี่คือเป็น
น้องชายครับน้องชายครับ
น้องชายนะครับ
เฮ้ยเฮ้ยหล่อนี่หล่อ
เฮ้ย
เอ้านี่หล่อนะเนี่ย
ฮะ
แต่หุ่นดีนะเนี่ยตอนนี้
เอาไม่มีใครรู้จักเอาเปลี่ยนหน่อยครับครับผม
นี่ทำอะไรกันอยู่
อันนี้เริ่มร้องเพลงยังตอนนี้
ว้าย
ว้ายอะไรครับมันคืออะไรคุณเบน
นี่คือภาพตอนช่วงทัวร์
แล้ว
B5
เจอกันครั้งแรก คือไม่รู้จักกันมาก่อนเลยนะ เดินเข้ามาไหนว่ามองหน้า ว่าไงผู้หญิงอ้วน
เอ้า
นี่ทำไม
คุณไป attack เขาทำไมอ่ะ
ก็มันอ้วนไง
อ๋อตอนนั้นพี่เบนยังทรงแบบได้อยู่
คือเราก็เป็นคนจริงใจเราแบบ
ครับ
เจอมาเรียมแบบว่าไงผู้หญิงอ้วน
ครับอ๋อทำร้ายคนชอบทำ
ใช่คือนอกจากเป็นตุ๊ดแล้วก็เป็นคนเลวด้วย
ผมว่าภาพต่อไปดีกว่าคนอื่นน่าจะรู้จักกันมากขึ้นภาพต่อไปครับ
เพิ่ม
ไอ้
เฮ้ย
นึกว่าโตมีไฟ แยกกันไม่ออก
โอ้หล่อเลยครับ
เกิดอะไรขึ้นทำไมทรง
อันนี้ช่วงไหนครับ
ทำไมทรงนี้ได้ฮะทำไม
ช่วงนั้นกำลัง เริ่มมี
เดี๋ยว
เริ่มเวียนหัว
เริ่มเวียนหัว
ความรักต้องแบบ
ก็เลยอะไรไม่ลง
ดูแลสุขภาพนิดนึง
มีใครอยู่กับเขาในช่วงเริ่มมีเวียนหัวนี่ไหมครับ
เฮ้ยนี่คุณมาเรียมไปแล้วตอนนี้มาอีก2คนครับพี่อินบุญโดกันกับคุณพัชชา
เป็นรุ่นน้องที่ดุริยางคศิลป์ค่ะเจอกันปีสุดท้ายพบกันครั้งแรกด้วยเพลงของ Beyonce
เรากำลังร้อง
พัชชากำลังร้อง
ใช่
แล้วพี่อินแล้วพี่อินก็สนิทตรงช่วงนี้เหมือนกันรู้จักช่วงนี้รู้จักกันยังไง
ใช่ค่ะรู้จักผ่านๆรู้จักผ่านเพื่อนเขา
พูดดี
ก็ตกลงกันเปิดโรงเรียนสอนดนตรี
ด้วยกันและ
เปิดโรงเรียนด้วยกัน
แล้วเจ๊ง
และเจ๊งด้วยกัน
นะครับ
เป็นทำทุกอย่างประสบความสำเร็จหมด เว้นเรื่องเดียว
ครับผม
โรงเรียนดนตรี
ไปต่อเถอะ
ครับผม
ตอนนี้มันยังมีคนที่รู้จักไม่ครบไงเพราะว่าไอ้พัดเนี่ยรอดไปแล้วพี่อินแล้วคุณเรียมเนี่ยไปแล้ว พี่แท็กล่ะครับ
รู้จักตอนเล่นละครด้วยกันครับ
เล่นละครแสดงว่า ช่วงหลังๆมัน
ช่วงหลังๆมาแล้วครับ
สดๆร้อนๆ
ใช่ครับผม
เป็นผู้ชายคนใหม่ของเรา
ได้ข่าวว่ามีฉากถึงพริกถึงขิงกันด้วย
มันดีกว่าครับผม
มันออกอากาศได้เหรอ
เอาใจใส่
เอาใจ
สนิทกันเพราะอยู่บนเตียงด้วยกัน
ถูกต้องครับ
ใช่ครับสนิทเร็วมากสนิทเร็วมาก
นะครับ
วันนี้มันไม่ใช่เรื่องปกติแล้วผมว่า
พี่บุ๊กโกะครับ
ซีรีส์ค่ะนี่น้องดูตลอด
อีกคนดีกว่าไม่รู้ไปสนิทกันตอนไหนน้องเมย่าครับ
ค่ะก็จริงๆปลื้มพี่มานานแล้วค่ะแต่ว่าได้เจอกันจริงๆก็ตอนที่ถ่ายโฆษณาด้วยกัน
ครับ
ค่ะ
ผมว่าแต่ละคนเนี่ยที่เขาดูรู้จักเนี่ยก็รู้จักตามช่วงชีวิตต่างๆ
ครับ
อีกหนึ่งคนที่ผมบอกว่าเป็นผู้ชายปริศนาเขายังไม่บอกเลยว่ารู้จักกันตอนไหน ให้คุณว่านช่วยถามแล้วกันครับ
คุณโจ้ครับ
ครับ
พี่โจ้ครับพี่โจ้นี่ไปรู้จักกับพี่เบนยังไงครับเกี่ยวพันอะไรกันครับอุ๊ย อะไรอย่าโดนสิปะโถครับ
นี่เดี๋ยวตอบให้มาถามฉันนี่มาตอบฉันนี่
เราอยากรู้อยากให้เขาตอบฮะ
หนูเอง
ใช่หรือเปล่าใช่หรือเปล่าพูดข้างเดียวหรือเปล่าใช่ไหมครับ
ครับครับ
ขออภัยคุณผู้ชมทั้งประเทศด้วยหนูพูดไม่เก่ง
ครับผม
เก่งเรื่องอย่างอื่นอย่างเดียว
เรื่องดูแลเรื่องการดูแล
ใช่
แล้ววันนี้ฐานที่เข้าใจเราจะไม่พูด
take care ทำกับข้าวอร่อยครับ
กลับมาเรื่องเสียงดีกว่าครับนี่คือเสียงลับจับไมค์ครับ
ครับผม
ถ้าเป็นเรื่องเสียงนะครับเสียงของพี่เบนเนี่ย ทุกคนฟังแล้วรู้สึกว่า character เขาเป็นยังไงครับ
พี่โจครับเอกลักษณ์เสียงของพี่เบนเป็นยังไงครับ
จะเอาเสียงตอนไหนครับ
นี่
คุณว่าน รู้สึกว่าขนหลังคอผมลุก
โอ๊ย
พอ
โจ้ไม่เอาแล้วทำไมเธอเป็นคนแบบนี้
ถ้าถามจริงๆหมายถึงแบบถามคนสนิทสุดอย่างคุณโจ้แล้วกันว่าเอกลักษณ์ของเสียงของคุณเบนตอนเวลาร้องเพลง
ก็เพราะครับ
อะไรก็ดีไปหมดแหละตอนนี้ใช่ไหมล่ะถามคนนี้พี่อินดีกว่า พี่อินเป็นครูสอนร้องเพลงแล้วเคยเปิดโรงเรียนสอนร้องเพลงด้วยกันด้วย
ใช่
สอนตั้งแต่โรงเรียนยังไม่มีอะไร
แล้วตอนเนี้ย
ไม่มีโรงเรียนนะ
พูดดีๆ
character เสียงของพี่เบนชลาทิศสุดยอดนักร้องคนนี้เป็นไงครับ
ต่ำก็ต่ำเลย
ครับผม
สูงก็สูงมาก
โอ้โหคือ range เสียงกว้าง
เสียงกว้างค่ะ
โอเค
ถ้างั้นเชิญพี่เบนเข้าไปในตู้ลับของเราเลยครับ
เชิญครับผม ครับทุกคนนะครับต้องโหวตว่าใน6ตู้ด้านหลังนี้ตู้ไหนที่ไม่ใช่คุณเบนชลาทิศ ย้ำนะครับว่าเสียงไม่เหมือนเบนชลาทิศมากที่สุดนะครับคนที่ถูกโหวตมากที่สุดเสียงลับในตู้นั้นจะตกรอบครับ
และเพลงนี้ครับเป็นเพลงที่เบนชลาทิศได้ร่วมงานกับพี่บอยโกสิยพงษ์แบบเต็มตัวนะครับเพลงนี้อยู่ในอัลบั้ม Million Ways to Love Part 1 นะครับในปี 2546 และเป็นเพลงที่ทำให้หลายๆคนเนี่ยเริ่มรู้จักชื่อของเบนชลาทิศครับ
กับเพลงนี้ครับผมเพลงคนข้างล่างครับ
ปลดปล่อยความคิด ไปกับลมกับฟ้า ให้ใจที่มันนอนไหวจากความรักได้พักผ่อนคลาย สบาย จะได้ไตร่ตรองดูให้ดี สิ่งที่อยู่ในใจข้างข้าง ฉันควรทำอย่างไร กับรักที่ไม่มีทาง รู้ว่าจะมีใครไหม ที่มีความรักและต้องเก็บเอาไว้ และเมื่อได้พบทีไร ถึงแม้ดีใจ ก็ต้องฝืนทำตัวเหินห่าง ฉันที่หัวใจอยากบอก แต่ก็ดูเหมือนมีอะไรมาขวาง จะต้องทำอย่างไรกับรักที่ไม่มีหน ทาง แม้จะรักเธอ เท่าไร ฉันต้องคอยบังคับใจฉันให้ห่าง ทั้งที่ใจตัวเองอยากระบายให้เธอรู้ว่า เธอสูงเกินจะไฟ เธอคงจะไม่สนใจในคนข้างล่างที่เขาเฝ้ามองอยู่ ถึงแม้จะไม่มีวัน รู้ว่าจะมีใครไหม ที่มีความรักแล้วต้องเก็บเอาไว้ และเมื่อได้พบที่ไร ถึงแม้ดีใจก็ต้องฝืนทำตัว ทั้งที่หัวใจอยากบอก แต่ก็ดูไม่มีอะไรมากกว่า จะต้องทำอย่างไร กับรักที่ทรมาน แม้เธอรักเธอ เท่าไร ฉันยิ่งต้องทำหัวใจฉันให้ห่างทั้งที่ใจตัวเองอยากระบายให้เธอรู้ว่า รักเธอสูงเกินจะไป และเธอคงไม่สนใจในคนข้างล่างที่เขาเฝ้ามองอยู่ ถึงแม้เคยมีความหวัง
อย่างเดียวที่ต้องบอกก็คือว่าโหวตเลยนะครับทุกคนครับตู้ไหนที่คุณมั่นใจมากที่สุดว่าไม่ใช่คุณเบนชลาทิศครับ
ถ้าพร้อมแล้วโหวตเลยครับ อย่ารอช้าครับคุณแท็กอย่ารอช้าครับ หมดเวลา
เราถามคนที่ มั่นใจมากๆดูมั่นใจมากๆ
แจ็ค
ตรงไหนมั่นใจตรงไหน
ตู้ไหนไม่ใช่เบนชลาทิศ
เบอร์3ผมว่าไม่ใช่คุณเบน
พี่บอลล่ะครับพี่บอลมั่นใจว่าตู้ไหนไม่ใช่ครับ
พี่เบนอยู่ในตู้หรือยัง
อยู่แล้วสิ
อยู่แล้ว
อยู่แล้วสิ
ไม่อยู่
ผมส่ง
ต้องร้องแล้วสิพี่
มันดูไม่ยาก
เพราะฟังแล้วแบบ เหมือนทุกตู้
เรื่องตู้พี่ถนัดอยู่แล้วเนี่ยเรื่องตู้เวลาดูอะไร ใช่ป่ะ
ตู้เฟอร์นิเจอร์
ตู้เฟอร์นิเจอร์ไงใช่ไหมล่ะ
รุ่นน้องที่คณะครับพัชชาว่าตู้ไหนที่คิดว่าไม่ใช่อ่ะ
กั้นใจกดเบอร์2ไป
กลั้นใจกดเพราะว่าไม่มั่นใจอ่ะ
ใช่
แท็กครับ
ผมมั่วเอากดเบอร์5พี่
เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่างนี้ไม่มีมั่วสิครับ
เหมือนทุกตู้อ่ะ
โหยากจริงๆวันนี้
มันยากพี่
คุณบุ๊กโกะดีกว่า
ในฐานะนางงามรุ่นพี่กับรุ่นน้องแล้วก็พี่เลี้ยงด้วย
พี่เลี้ยงนางงาม
ปรึกษากันเมื่อกี้นี้ว่าเบอร์4เนี่ยไม่น่าใช่
ไม่ใช่
อ่ะผมว่าตอนนี้ หลายคนเลือกตู้ไปเรียบร้อยแล้ว
ครับผม
ผมอยากรู้เหลือเกินว่าเป็นยังไงต่อไปนี้เพราะฉะนั้นตอนนี้ไปดูเฉลยเลยครับ
ตู้ลับที่ถูกโหวตมากที่สุดนะครับคนในตู้จะต้องตกรอบไปก่อนเพราะว่าพวกคุณทั้ง100 คนในสตูดิโอมั่นใจว่าเขาไม่ใช่เบนชลาทิศ
ครับผม
มาดูกันครับว่าจะเป็นคุณเบนหรือไม่ เพราะถ้าตู้ที่ถูกโหวตมากที่สุดเป็นตู้ที่เบนชลาทิศอยู่นะครับ ถือว่า 100 คนในสตูดิโอไม่
เป๊ะอ่ะตอนนี้ก็ขอดูคะแนนกันเลยครับ เริ่มที่ตู้ที่ 1 42 คะแนน ตู้ที่ 2 18 คะแนน ตู้ที่ 3 14 คะแนนครับ ตู้ที่ 4 7 คะแนนเท่านั้นเอง ตู้ที่ 5 ครับ 6 คะแนนเท่านั้นเอง ตู้ที่ 6 ครับ 11 คะแนน ตู้ที่มีคะแนนโหวตมากที่สุด 42 คะแนนนะครับ ตกรอบ ขอเชิญออกมาเลยครับสำหรับ
เชิญเลยครับ
ที่ 1 ครับ
ถ้าไม่อยากพลาดความสุขของ Hidden Singer Thailand นะครับ อย่าลืมมาปักตะไคร้แห่ Subscribe กันตรงนี้เลยนะครับผม สุดยอด